หลวงปู่วัน
กราบนมัสการท่านหลวงพ่อทองโตครับ หลวงพ่อครับ อยาก ได้ ให้หลวงพ่อได้เล่าเรื่องประสบการณ์เกี่ยวกับ ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่วันอุตตโม วัดถ้ำอภัยดำรงธรรม อำเภอส่องดาว จังหวัดสกลนครนะครับ เรื่องราวของท่านกับหลวงปู่วันเป็นมาอย่างไรบ้างครับ
เจริญพร ในการที่ได้สัมผัสบารมีธรรมหลวงปู่วันเนาะ ก็เกิดจากที่ว่าอาตมาไปไอปี 48 ไปสร้างบล็อกพระอรหันต์ ที่กรุงเทพ
ครับ
ก็เลยไปขอพัก วัดอยู่ในเมืองกรุงนั่นแหละ
ครับ
เขาก็ให้พัก เพื่อจะรอรับเอาบล็อกพระอรหันต์น่ะ
ครับ
ที่เป็นเลซิ่งเนี่ยที่อาตมาว่าน่ะเล่าให้ฟังเลย
ครับ ใหญ่ใหญ่ไหมครับองค์หนึ่งประมาณไหนครับ
<coughs> มา ขนาดนี้
อ๋อประมาณ9 นิ้วหรือ 10กว่า
หน้าตักประมาณ 9 นิ้ว
ครับผม
สร้างบล็อกพระอรหันต์
ครับ
บังเอิญที่อาตมาไปพักที่กรุงเทพแล้วก็ไป ออกบิณฑบาตเพราะแต่ก่อนเนี่ยอาตมาเป็นคนที่ว่า ต้องออกบิณฑบาต
ครับ
เขาว่าไม่ให้ไปไม่เป็นไรแล้วเราออกบิณฑบาตใกล้ๆเองไปบินเป็นกิจของสงฆ์
ครับ
ก็เราก็บิณฑบาตไปแค่ พูดง่ายประมาณ200 เมตร
ครับ
ออกจากหน้าวัดไป แล้วก็หมุนกลับเลย
ครับ
เพราะอะไร คือกลัวพระองค์อื่นเขา ว่าเราว่า
อืม
ไปยังไงมายังไง
ครับ
เราไปเดินไปแค่200 เมตรนะ เดินไปแล้วเดินกลับมาเลย ก็มีโยมใส่บาตรกัน 4-5 กลุ่ม
ครับ
แล้วก็มีโยมไอ้ตามมาอีกเขาเตรียมอาหารไม่ทัน
ครับ
พูดง่ายๆเขาเตรียมอาหารไม่ทัน
เขาไม่ว่าพระอาจารย์จะไปบิณฑบาต
นึกว่าเขาเห็นเราแล้วเขาก็คิดเตรียมนะที่ไหนนะเราหมุนกลับเลยเราไม่ไปต่อ
ครับ
<laughs> เราไปได้ประมาณสัก100 เมตร200 เมตรเนี่ย
ครับ
แล้วก็หมุนกลับเลยอุ้ย
ครับ
ผมเห็นอาจารย์ ว่านึกว่าอาจารย์ผมเตรียมอาหารมาแล้ว พอมองทีหนึ่งอาจารย์หมุนกลับแล้ว
อืม
เข้าวัดแล้วก็ตามไปอีก
ครับ
ตามไปคุยกับเรา ตามอาหารไปส่งเฮ้ยโยมอาตมาบิณฑบาตคือรู้แล้วว่าเราได้อาหารไอ้พอได้ฉันแล้ว แล้วก็เดินกลับแล้วหมุนกลับแล้ว
ครับ
คือว่าเราออกบิณฑบาตพอได้ ฉัน
ครับ
พออยู่ได้
ครับ
คือพูดง่ายๆมีกับข้าว 2-3 อย่างแล้วมีข้าวไอ้ ถุงสองถุงแล้ว
ครับ
น้ำก็มี2 ขวดแล้ว
ครับ
พอ2 ขวดแล้วก็หมุนกลับเลย
ครับ
เราก็หมุนกลับเลย โยมก็เลย ขับรถตาม ไปที่วัด
ครับ
แล้วก็กลัวที่ว่าทางวัดเขาว่าให้เรานะ
ครับ
โยมมาทำไมไม่รู้จักกันอุ้ย ผมเห็นแล้วนึกถึงหลวงปู่วันเลยอย่างนี้นะเอ้า เราก็หลวงปู่วันไหนวะ
อืม
หลวงปู่วันอุตโมไง
ครับ
อุตโมที่เครื่องบินตกเนี่ย ผมนี่แหละครับเป็นลูกเป็นหลานของหลวงปู่วันเนี่ย
อืม
เป็นลูกหลานของหลวงปู่วันพอผมเห็นไอ้ท่านออกบิณฑบาต
ครับ
ผมดีใจแล้วก็นึกถึงหลวงปู่วันเลย ขนลุก
อืม
ขนพองแล้วก็เห็นท่านแล้วดีใจแล้วก็นึกถึงหลวงปู่วันแล้วขนลุกขนพองเลย
ครับ
เปิดประเด็นให้เรารู้จักท่าน
ครับ
ขณะเครื่องบินตกนะผมก็เลยไปเก็บเศษอะไรพวกบาตรพวกไอ้อะไร
อัฐบริขารของท่าน
อัฐบริขารของท่านด้วยเนี่ย
ครับ
แล้วผมที่ผมเก็บไว้ทุกวันนี้ท่านว่าอะไรนะ ผมเก็บอะไรไอ้ที่ไอ้ถุงช้อนน่ะ ผมก็เก็บไว้อยู่ตอนนี้
ครับ
แล้วก็ไอ้สำลีไอ้ไปไอ้ผ้าก๊อตน่ะ ซับไอ้ เลียดท่านน่ะ
อืม
ผมก็เก็บไว้อยู่
ครับ
ไม่รู้ว่าผมจะให้ใคร
อืม
<laughs> ไม่รู้ผมจะให้ใคร
ครับ
ผมเก็บมานานแล้ว พอผมเห็น พระคุณเจ้าเนี่ยออกบิณฑบาต มันจิตมันนึกถึงหลวงปู่วันเลย
ครับ
ดีใจขนลุกขนพองเลยเตรียมอาหารพอหมุนอีกทีพระคุณเจ้าหมุนกลับ <laughs> จะเข้าถึงวัดแล้วนะ
ครับ
ก็อาตมาก็เลยว่า อาตมาก็บิณฑบาต ได้อาหารพอสมควรแล้วก็เลยหมุนกลับ คือเราได้พอสมควรคนใส่บาตร 2-3 คน 3-4 คนก็หมุนกลับแล้ว
ครับ
คือเอาพอได้ฉัน เนี่ย โอ้ยยังไงก็แล้วแต่ผมก็ต้องขอถวาย พระทหาร พระคุณเจ้าด้วยท่านมาจากไหน
ครับ
เพราะว่าอาตมามาจากอุดร
ครับ
แล้วไปเปิดสำนักใหม่ ก็เลยว่า อยากไอ้ จิตเนี่ยมันบอกให้สร้างพระอรหันต์ จะใช้ลงหล่อไปเทมันก็ไม่มีตังค์
ครับ
ก็เลยไอ้จ้างไอ้โรงงานเขาเนี่ย อะไร เขาหล่อไอ้เป็นทำเป็นบล็อกให้
ครับ
ทำเป็นบล็อกพระให้บล็อกเรซินให้ แล้วก็จะไป สั่งไอ้ซื้อไอ้น้ำยาเรซินแล้วก็บล็อก กลับมาด้วย แล้วเขาจะกลับยังไง ไม่รู้เหมือนกัน
อืม
ไม่รู้เหมือนกันนะ
ครับ
เอาไปเอามา เอาจริงๆไหมฉันอาหารเสร็จ เนี่ยผมจะมีอะไรของหลวงปู่วันให้
ครับ
ท่านจะเอาไหม ผมอยากจะให้ท่านวะ อะไรหรือวะ ผมเก็บไว้นานแล้ว กลัวลูกๆกลัวไอ้คนอื่นเขาเอาไปไว้ไม่ดี
ครับ
เนี่ยมันอะไรท่านเหรอ ท่านก็เลยไปเอากลับมา ไปกลับบ้านไปเอามา เอามาถวายอาตมาเป็นถุงช้อน ไอ้ถุงช้อนที่เป็นไอ้เชือกที่เป็นถักเป็นหวิงนะ
ครับ
ไอ้ครูบาอาจารย์จะไอ้ช้อนน่ะถักแล้วก็เอาช้อนเก็บ ช้อนไว้ใช้ นะ แล้วก็เอาท่านก็จะเอาอะไร ช้อนไม่มีนะมีแต่ถังมีแต่ถุงนะ แล้วก็จะมีอะไรไอ้ที่ติดไอ้คราบเลือดท่านอ่ะ
ครับ
ยัดเข้าไว้
ครับ
นะ ท่านอยากได้ไหมอุ้ยของครูบาอาจารย์ก็อยากได้แล้วเอาไปไว้ติดตัวบูชาพระแม่ครูบาอาจารย์ ดังนั้นผม ดีใจมากเลยจะได้ถวายท่านมา
ครับ
เอาไปเอามาโยมนั้นเขาว่าผมเป็นหลานท่าน ก็เลยได้เก็บของท่านไว้เป็นเครื่องจารึก เขาก็เลยเอามาถวายอาตมาไว้
ครับ
กลับมาก็มาสร้างพ่อหลานในปี48
ครับ
มาสร้างก็ให้โยมตนันไม่มีทั้งบล็อกมีทั้งน้ำยาก็ทำยังไงเนาะ บ่พอละสั่งน้ำยาอีกตังไม่พออีกเด้
ครับ
ตังไม่พอเท่าไหร่ล่ะไม่พออีก 5,000 โยมตนันที่มือเลื่อย
ครับ
โอนตังมาให้ไปให้อาตมา
ครับ
โอนยังไงโยมเพราะว่าอาตมาว่าอาตมาไม่มีธนาคารป่ะ <laughs> ไม่มีฝากธนาคารไม่เป็นอ่ะ
ครับ
เขาก็เลยว่าเอาอย่างนี้ไหมเนี่ยแล้วไออาจารย์เอารถอะไรไปนั่งรถโดยสารมาแล้วจะเอามายังไงมันเยอะอยู่เยอะไม่ได้ ก็เลยเขาว่าอย่างนั้นให้ผมไปรับไหม ก็ดีเหมือนกันแล้วว่าจะได้เอาตังค์มาให้เขาด้วยว่ะ เขาก็เลยเอารถไปรับ แล้วก็ถวายตังค์อีก 5,000
ครับ
ค่าใช้จ่ายในการไอ้น้ำยาเลซิ่งกับไอ้บล็อกนะ
ครับ
โยมไอ้ตะนันกับแฟนนี่แหละ ไป รู้ไหมมาถึงโคราชรถยางแตกอีกนะ
ครับ
รถยางแตกตั้มมันนึงเพราะอะไรวะเสียงเราปึ๊บปึ๊บโอ้ นั่นว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นนะวะ เห็นไหมเขาก็เลยมาช่วย เป็นมือเลื่อยให้นะ
ครับครับ
ตัวนี้แหละก็เลยเป็นเหตุการณ์แล้วอีกนะที่อาตมา ก็เลยชวนลูกศิษย์ ว่าอยากจะไปกราบ หลวงปู่วันสักครั้งหนึ่ง
ครับ
นะ เราก็ไม่รู้ว่าวัดท่านอยู่ไหน
อืม
ก็เลยอยากใจมันอยากจะไปกราบ
ครับ
ก็ได้ชวนโยมไป พอเราเดินขึ้นไป รถขึ้นไปบนเขาใช่ไหม มันจะมีไอ้เจดีย์ไอ้อัฐบริขารของท่านน่ะเต็มหมดนะ
ครับ
พอเราเดินขึ้นไปกราบ พอกราบลงเสร็จครั้งที่สามนั่นแหละ ได้ยินเสียงเลย
ครับ
เฮ้ย มาเลยไอ้ อภิญญา ไอ้กายอภิญญา
ครับอืม
ท่านว่า มาเลยไอ้กายอภิญญา
ครับ
แล้วก็มองซ้ายมองขวาใครวะ พูดแล้วก็มองขึ้นข้างบน <laughs> มองซ้ายมองขวาใครวะ
อืม
เสียงมันดังแล้วสะเทือนนะ
ครับ
สะเทือนบึ้มบึ้มบึ้มเลยนะ โอ้ ขนลุกขนหัวตั้งนะโอ้ เฮ้ย หลวงปู่มาเราก็เลยจิตเราก็เลยไม่มีใครนี่ว่า คิดว่า มึงจำไม่ได้จำกูไม่ได้ว่าได้บัดเนี่ย
อืม
มาเลยไอ้กายอภิญญา จิตเราก็เพ่งจิตเลยเอาเป็นไรก็สื่อกับท่านเลย ก็เลยรู้ว่า ทำไมหลวงปู่จึงเรียกผมกายอภิญญา ตอนที่เจ้าเกิด มันเกิดอาเพศ เกิดสะเทือนฟ้าสะเทือนฝน ฟ้าลงเปรี้ยง เปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยง ฝนลงเลยก็เปรี้ยงเปรี้ยงกระเทือนฝนแหละ
ครับ
เรากำลังเดินจงกรมอยู่
อืม
มันเป็นอะไรวะมันถึงไอ้ฟ้าสนั่นทั้งฝนทั้งไอ้ทั้งฝนทั้งลมทั้งฟ้ากระหน่ำ ดังเปรี้ยงเปรี้ยงเปรี้ยงนะ
ครับ
เนี่ยมันฟ้าคำราม ทั้งลงเปรี้ยงทั้งฝนทั้งลมมาหนักเลยเราก็เดินจงกรมอยู่ แล้วเราก็เลยเดินจงกรมกลับไปกลับมาแล้วก็เลยจิตเลยเพ่งดูแล้วโอ้ มีวิญญาณมาเกิด
อืม ครับ
วิญญาณมาเกิดนี่ผู้แสดงว่า ผู้มีบุญมาเกิดที่นี่ ท่านก็เลยดูเอ้า โอ้ ท่านมาก่อนกำหนดที่นี่
อืม ครับ
ถ้าเราไม่มาช่วยไม่ช่วยไว้เนี่ย ไม่ได้อยู่นานแล้วเนี่ย
ครับ
จริงๆด้วยตอนเราอายุ6-7 ปีเนี่ยเลือดไอ้ออกจากปากออกจากจมูกเนี่ย
ครับ
นะ เลือดออกจากปากจากจมูกเลย มันจะไม่ไหวแล้วเนี่ยโยมพ่อนี่ว่าถ้าไปช้าอีกประมาณไม่กี่ ไม่นาทีเนี่ยเอาเลือดโยมพ่อมาใส่เรา
อ๋อ ครับ
ไม่ได้อยู่แล้ว
อืม
เข้าโรงพยาบาลตั้งแต่เด็ก ก็เลยโอ้อย่างนี้นี่เองเพราะว่าทำไมเราเป็นเด็กเนี่ยเลือดมันจะออกจมูกนะ
ครับ
ออกจมูกออกปากอยู่เฉยๆก็เลือดออกจมูกออกปากเนี่ย เอ๊ะมันแปลกเว้ย เราก็นึกได้ที่โอ้ พอหลวงปู่ท่านพูดออกมาว่า ถ้าเราไม่ช่วยไว้อะ ท่านไม่ได้มาอยู่นานหรอก เราก็เดินจงกรมอยู่นี่มันเป็นอะไร
อืม
จึงได้หลวงปู่ได้ใช้ญาณอภิญญาท่าน
ครับ
มาครอบเราไว้ นะ แล้วเพื่อให้เราได้อยู่ต่อไป
ครับ
นะญาณอภิญญา ท่านจึงเรียกเราว่ามาแล้วเลยไอ้กายอภิญญา
อืม
ที่แท้จริงคือหลวงปู่วันเนี่ยท่านใช้
ตัวท่าน พลัง
พลังทิพย์พลังญาณท่านเนี่ย พลังอภิญญาท่านเนี่ยมาครอบเราไว้ให้เราอยู่ต่อไป
ครับผม
หลวงปู่ท่านจึงเรียกเราว่า มาเลยไอ้กายอภิญญา
อืม
นั่นแหละเป็นบ่อกเกิดที่ว่าหลวงปู่เรียกเราเพราะเหตุไหนเพราะว่าหลวงปู่ใช้ญาณอภิญญามาครอบเราไว้
อืม
ท่านจึงบอกว่ามาเลยไอ้กายอภิญญา
ครับ
ก็เพราะว่าท่านเนี่ยเอาญาณอภิญญาท่านเนี่ยมาครอบเราไว้ ให้ได้อยู่ต่อไป
ครับ
เราก็เก็บของไว้ให้อยู่นะ
อืม
อยู่ข้างล่างนะ แล้วให้ลงไปเอานะ
อืม
ให้ลงไปเอาเราเก็บของไว้เหลือไว้ให้อยู่
ครับ
เป็นก้อนขาวๆนะ
อืม
ก็ดีใจเลยหลวงปู่เอาของฝากไว้ให้อยู่ รู้ไหม ไปที่เจดีย์ท่านเนี่ยตรงที่ประชุมเพลิงท่านนะ
ครับ
ให้อาตมาเดินรอบ
อืม
ไปกราบท่านโอ้ น้ำตาจะไหล แล้วก็ ท่านบอกให้เดินรอบเดินดู
ครับ
รู้ไหมตรงนั้นเนี่ยแม้ทั้งเศษหญ้าแค่ก็จะไม่มีเลยอยู่
อืม
เขากวาดแปลนเรียบเลยมันก็เศษหญ้าแมลงอะไรแค่จะไม่มีเลยนะ
ครับ
เดินรอบข้างใน กราบไป3 รอบเดินรอบข้างนอกไปอีก3 รอบ แล้วก็ไปกราบไปไหนว่าหลวงปู่เก็บไว้ของไว้ให้กับผมนะ
ครับ
พูดยังไม่จบเลย ปวดท้องมาเลยทันทีเลย
อืม
ปวดท้องหนักเลย
ครับ
ปวดเบานะ
ครับ
หนักเลย ปวดเยี่ยวบอกโยมว่าเอ้ยเดี๋ยวอาตมาไป กราบท่านแล้วจะไปเลย
ครับ
จะ ไปปัสสาวะก่อนเยี่ยวปวดหนักเลย
ครับ
ปวดเยี่ยวดังเลี้ยวเลยเดิน ปึ๊บปึ๊บออกไปข้างนอกนะ มันปวดหนักนะ
ครับ
ไปถึงไอ้ต้นไม้ ป่าไม้สักหน่อยหนึ่ง กำลังนั่งลง กำลัง จะปัสสาวะนะ
ครับ
มึงจะมานั่งกันอะไรเยี่ยวอะไรตรงนี้วะ <laughs> นั่งนะ
อืม
พอแล้วนั่งไป หายปวดเยี่ยวเลย
อืม
มันเป็นอธิธาตของท่านวางไว้ตรงนั้น
อืม
มึงหยิบไปแล้วมึงอย่าหมุนกลับนะ
อืม
หยิบแล้วยกใส่หัวแล้วก็ ไปเลย
ครับ
ไม่ต้องหมุนกลับไปที่นั่นอีกมึงหยิบไปแล้วแล้วมึงเดี๋ยวมึงกลับมึงไปเลย
ครับ
แล้วก็หยิบใส่หัวเลย
ครับ
เป็นอธิธาตเท่ากับนี้
อืมครับ
ทั้งโป้มือ
ข้อนิ้วโป้งมือครับ
วางอยู่ บนดินนะ
ครับ
ที่ดินนวลๆหน่อยมึงกับจอมปลวกนะ
ครับผม
แล้วก็มึงหยิบไปแล้วมึงก็จับใส่หัวแล้วมึงก็ไม่ต้องหมุนกลับนะไปเลยลงเลยลูกน้องก็ ขับรถตามเลยแล้วก็ไปเลย
ครับ
จับใส่หัวแล้วก็ไปเลย
ครับ
เยี่ยวไม่ออกเลย
อืม
แล้วก็นั่งลงเจออะไรไปเจอก็มองดูมึงมาอยู่นี่โอ้
อัศจรรย์ ครับ
<laughs> จัด แล้วก็หยิบใส่หัวแล้วก็
ครับ
ถือแล้วก็โยมก็ขับรถตามมาเดินแล้วก็เดินไปเลยไม่หมุนกลับไปที่เจดีย์ต่อกลับลงไปเลย
อืม ครับ
นั่นแหละคือว่ากูเก็บไว้ให้มึง <laughs> กูเก็บไว้ให้มึง
แล้วพระธาตุอันนี้อยู่ยังไงอย่างไรครับเดี๋ยวนี้ครับ
ก็เก็บไว้บูชาอยู่
อ๋อ
เก็บไว้บูชาอยู่
โอ้นี่คือ
นี่คือเป็นเหตุที่ว่า ได้รู้ได้สื่อสารเกี่ยวกับหลวงปู่เพราะเหตุนี้เพราะว่า
อืมมันมีเหตุ
เพราะเราไปกราบเป็นเหตุ
มันมีเหตุตั้งแต่จากกรุงเทพแล้ว
นั่นแหละ
ครับอันนี้คือเรื่องราวที่ ท่านหลวงพ่อทองโตท่านมีประสบการณ์เล่าถึง ความเมตตาของหลวงปู่วันอุตโมวัดถ้ำอภัยดำรงธรรม อำเภอส่องดาวจังหวัดสกลนครที่มาเมตตาให้ท่านนะครับ ได้รับ รู้เรื่องราวต่างๆของท่านก็เป็นที่น่าอนุโมทนากับบุญบารมีที่ได้รับความเมตตาจากหลวงปู่วันนะครับ